สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นท่อน verse ที่ 1 ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็จะเป็นท่อน verse ที่ 2 นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะยังเรียกว่าอยู่ในท่อน verse ที่ 1 แต่แยกออกไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายๆ ก็ขอเรียกว่าท่อน verse ที่ 2 แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด F sharp minor ก่อนนะครับ ผมย้ายมาเล่นในฟอร์มนี้นะครับ ก็จะเป็น fret ที่ 9 นะครับ F minor เหมือน B minor เลยครับ แล้วเราก็เลื่อนมาข้างใน แต่เป็น 7 ก็เลยปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ รวมกันเป็น นี่คือเมโลดี้นะครับ เบสก็คือสาย 5 harmony ก็คือสาย 4 แล้วเมโลดี้ก็คือสาย 2 ครับ แต่ผมก็ดีดสาย 3 คู่ไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ใส่นิ้วก้อยเข้าไป เป็นเมโลดี้ตัว B นะครับ รวมกัน เสร็จแล้วตัวนี้จริงๆจะเป็นคอร์ดC sharp 7 on E sharp นะครับ จะเป็นฟอร์มนี้ ถ้าเล่นแบบที่เป็นร้องนะครับ I must be strong แต่ทีนี้ผมมาเล่นฟอร์มข้างในแล้วก็ขอเปลี่ยนคอร์ดนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นคอร์ด F dim เลยนะครับ รวมกันนะครับ เป็นฟอร์มนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว F ตัว B นะครับ ตัว D แล้วก็ตัว A flat นะครับ แล้วผมก็ใช้ฟอร์มเดิมนี่แหละ แต่ว่าเลื่อนมาฟอร์มนี้ครับ D dim แล้วก็ไปอีกอันหนึ่งครับ ห่างกันเสียงครึ่งหมดเลยเป็น B dim ครับ เพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด A7 on E นะครับ A7 ผมจับฟอร์มนี้นะครับ ก็จะมีตัว A สาย 4 นะครับ ตัว E สาย 3 นะครับ แล้วก็ตัว G สาย 2 นะครับ เบสเป็นตัว E สาย 6 ครับ เล่นสาย 2 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เมโลดี้ตัว A ครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด F sharp 7 นะครับ ผมก็เล่นอย่างนี้นะครับ เมโลดี้อยู่ที่สาย 2 นะครับ เบสอยู่ที่สาย 5 ผมก็กรีดลงไปเลยครับ นะครับ รวมกันนะครับตั้งแต่แรก แล้วก็ 4 3 2 นะครับ แล้วก็เมโลดี้ตัวนี้ครับ เล่นเป็นคู่ 6 นะครับ ตัว D กับตัว B สาย 3 กับสาย 1 นะครับ Cause I ตัวนี้ก็เป็นตัว E กับตัว C sharp นะครับ Cause I know ก็เลื่อนสไลด์ไปครับ C sharp เป็นตัว D เป็นตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาลง B minor ครับ นะครับแล้วเมโลดี้ก็ผม pull off เอาเลยนะครับ ตัวนี้จับยากพอสมควรนะครับ แล้วก็เมโลดี้มาสายที่2นะครับตัว A แล้วก็สายเปล่าสาย1ครับ เบสสาย6ครับ นะครับ รวมกันนะครับตั้งแต่ F sharp แล้วกัน เสร็จแล้วมาเป็นคอร์ด D on E นะครับ ตัวนี้ก็วิเคราะห์ได้ว่าเป็น E7 sus 4 ก็ได้เหมือนกันนะครับ รวมกันใหม่นะครับ แล้วก็ เล่น slur นะครับ hammer on กับ pull off ตัว C sharp ไปตัว D ครับ แล้วก็ดึงกลับมา ตัว B ครับ ตัว A เสร็จแล้วไปเล่นเหมือน intro ทุกอย่างเลยครับ เล่นเหมือน intro ทุกอย่างเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น ท่อนที่ 2 ก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะไปย้อนท่อน verse 1 verse 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันนะครับว่าท่อนแยกเล่นยังไงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ